สวัสดีครับสบายดีเด้อสู่สุคน ตอนนี้บ่ไกลอยู่บนทางด่วน หมายเลข9จะเชื่อมต่อหมายเลข7มื้อนี้ก็มากับบ่าวโบคือเก่าคือเดิม
สำบายดีสำบายดี FC บ่าวไก่ วันนี้ก็มีความ
มื้อนี้
ยินดีหลายว่าซั่น <laughs> สิมาชวนบ่าวไก่ไปถ่ายท้องถนนอีกแล้ว
แม่นแม่น
เจ้านี่ก็เป็นบ้าถนนคือข่อยได้บ่าวไก่
เออ หนักหนักคือกันอาการหนักคือกัน
<laughs>
เอานานๆที่จะได้เจอกันเนาะ
ตอนนี้เขาอยู่ถนนหมายเลขหยัง
หมายเลข 9แม่นเฮาจะไปเชื่อมต่อ
หมายเลข9 ทางด่วนระหว่างเมือง
หมายเลข7แม่นบ่
เขาสิมุ่งหน้าไปทางชลบุรี
แม่น
แต่ว่าเส้นทางมันจะเชื่อมต่อไปหม่องใด
ปาโตบ่โบ โอ้เรื่องราวถนนบ่ไกลก็บ่เก่งเด้อบ่ไกลสิ ให้บ่โบอธิบายให้ละเรื่องถนนหนทางนี่
นี่คือถนนเนี่ยบ่ไกลถนนก็คือถนนเนี่ยบ่ไกล
แม่น
ต่างมื้อต่างวันเวลา ถนนเมืองไทยตอนนี้ก็ถือว่า ออกจากรามอินทราบ่าวหมูกับบ่าวไก่ก็ได้
มาจากรามอินทราเนาะ เวลา
จะมุ่งหน้าไป
ไปเฮาจะไปไสมื้อนี้
ชลบุรี ไปชลบุรี
ไปชลบุรีเด้อ
แต่จักสิไปไสก็บ่ฮู้ไปแหล่งท่องเที่ยวนี่พาลูกพาหลานไปทะเล
แม่น
แต่อีกหนึ่งเส้นทางที่อยากจะนำเสนอน่ะก็คือทางดีทางงาม เอาไกล
ทาง บ่มีหลุมบ่มีบ่อเนาะ นั่น
มีหลุมบ่มีบัวมีแต่เนินหน่อยๆ
แม่น มีแต่เนินหน่อยๆ
<laughs>
<laughs> เอาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้อยู่บนทางด่วนเนาะ ทางด่วนก็สิมีหลายอย่างให้เฮาไป M4 ก็มีอิหยังก็
โอ้ยความสะดวกสบาย
ใส่เงินสดก็มีผู้ใดบ่อยากสมั้ครแต่บ่ใส่บัตรรูดก็ได้โอ้
โอ โอ้บัตรดูก็มี
อันนี้แบบอิหยังก็ไปก่อนจ่ายทีหลังเนาะตัวนี้
ไปก่อนจ่ายทีหลังว่าไก
โอ้โหนี่แหละพี่น้อง
ออกมาแล้วก็ถือว่าผ่านปลืดปลืดปลืด ผ่านไปแล้วก็
ความสะดวก
ไปโหลดจ่ายเงินทางเว็บไซต์ M4
โอ้ มี3อย่างบ่ได้ทางด่วนนี่จ่ายเงินสดแล้วก็ บัตรเนาะ
มีจ่ายเงินสดแล้วก็มีบัตร
เออ Easy Pass
Easy Pass แล้วก็มี
Easy Pass
M4
บางทีความสะดวกสบายของเมืองไทยเนาะ สุดยอด
ความสะดวกสบายก็บ่ให้ว่าแหล้วไปไสมาไสก็สุดยอดเมืองไทย
แม่น แม่น
นี่แหละไม่ว่าเมืองไทยบ่เจริญก็เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย ตอนนี้บ้านเราก็มีสะพานลอยที่บ่ไกล
ปาโต โอ้ สะพานลอยข้ามทางด่วนอีกเนาะ
เออแม่นๆ
ปา แน่นอนขนาดนี้วะ
ทาง 3ชั้น4 ชั้นของเมืองไทย
แน่นอนแน่นอน แม่นแม่นแล้วปาโต
ก็ถือว่ามื้อนี้บ่าวไก่ก็ชวนบ่าวฮู้ว่าอยากถ่ายคลิปวิดีโออัปเดตถนนหนทางเมืองไทย
แม่น
ถ่ายจากถนนหมายเลข9แล้วไปเชื่อมต่อกับถนนหมายเลข 7ว่าจะเชื่อมต่อกันจังใดว่าจะไปแบบใด
แม่น นี่นี่ นี่เห็นบ่
นี่ป้ายบอกทางพี่น้องเอ้ย
ไปเกี่ยวกับไปศรีนครินทร์เนาะเนาะศรีนครินทร์ชลบุรี
ลงไปก็ถือว่าหมายเลข9ต้องมุ่งหน้าไปบางนาเชื่อมต่อกับถนนกาญจนาหมายเลข9ฝั่งตะวันตก
นี่แหละเนาะถนนประเทศไทย จากถนนหมายเลข9จะเชื่อมต่อหมายเลข7ได้แล้วก็เชื่อม
ตามป้ายบอกทางบ่ไกล
แม่น จะบ่หลงบ่จะขับรถในเมืองไทยนี่
ไอ้ก็เบิ่งแต่ถนนก็สิหลงเนี่ยถ้าบ่เบิ่งป้ายบอกทาง
<laughs> ว้าโต
นี่สังเกตไปบอกทางทุกๆ500เมตรจะมีป้ายบอกทางตลอดได้บ่าวไก่
แม่นเนาะถ้าอ่านหนังสือไทยออกนี่บ่หลงเด้อพี่น้องเด้อ
ทำการชิดซ้ายมุ่งหน้าไปทางถนนหมายเลข7เชื่อมต่อไปทางถนนศรีนครินทร์สุวรรณภูมิได้พี่น้องเอ๋ยนะลาดกระบังมุ่งหน้าปลายทาง
ว่า
อยู่ที่ ระยองบ้านช้างในบ่าวไก่ถนนหมายเลข7เป็นถนน ทางด่วนสายใหม่ชลบุรีสายใหม่เพิ่นเอิ้นว่า เชื่อมต่อความสะดวกสบายออกสู่แหล่งท่องเที่ยวของประเทศไทยไปทะเล
นั่นผู้ใดจะไปบางนา
ไปทางฝั่งตะวันออก
ไปพุ่น หมายเลข9บางนาเฮาก็ออกหมายเลข7 สุวรรณภูมิชลบุรีศรีนครินทร์เนาะ
ถูกต้องแล้ว แม่นแล้ว
โอ
ถูกต้องนี่
้
ทางลาดกระบัง
นี่พี่น้องเอ้ย
เอาจะทำการเชื่อมต่อไปถนนหมายเลข7เนาะพี่น้องเนาะเป็นทางด่วนระหว่างเมืองหลังจากที่มุ่งหน้ามาถนนกาญจนาหมายเลข9ฝั่งตะวันออกมื้อนี้บ่าวไก่ก็ถือว่า
เบิ่งติ
จะภูมิใจเสนอ ในท้องเรื่อง คิดเอาว่าไง
ถนน หนทางคือเก่าคือเดิมนะ
ถนนก็มีแต่ถนนมาซั่น
ถนนและ ถนนและถนนเพิ่นว่า ไทยอะไรก็บ่เบื่อพี่น้องเอ้ยบ่เบื่อพี่น้องบางทีก็เห็นประเทศก่อสร้างใหม่ บางทีถนนดีๆเพิ่นก็รื้อใหม่เฮ็ดใหม่
เออ
โอ้
ถนนดีก็ทุบถิ่มบ่ไกลงึดหลาย
เนาะพี่น้อง เงือดแห้งบ้านเฮานะใส่แล้วใส่อีกใส่เรื่อยๆไปอยู่
มื้อนี้ก็ถือว่าอยากโฟกัสถึงเรื่องท้องถนนพี่น้องเอ๋ยว่าเชื่อมต่อกันจังไดจากกาญจนาหมายเลข9มาเชื่อมต่อกับถนนชลบุรีสายใหม่หมายเลข7เป็นถนนเป็นถนนทางด่วนระหว่างเมือง
แม่น ว้าว
นี่แหละมาเชื่อมต่อกันอยู่จุดนี้แหละบ่าวไก่
จุดนี้เห็นบ่
จุดนี้แหละนี่แหละ
เอ อนี่ดิ
ตอนนี้ครับเขามาถนนหมายเลข7แล้วเลย
แม่นออกจากหมายเลข9เนาะบางยานี่
ถูกต้อง
โอ
จะมุ่งหน้าไปช้ลบุรี
นี่พี่น้องเอ้ยรถก็หลายว่าหลายหลายขย้อนวันหยุดเด้พี่น้องเอ้ยวันหยุด
ถนนดี
ถนนดี
ถนนหลาย
รถก็ ถนนหลายรถก็หลาย
วันหยุดนี้เพราะว่าแหล่งท่องเที่ยวออกไปบ่ไกลจากเมืองไทยก็คือว่าชลบุรีเด้
แม่น
พี่น้องแล้วก็ถือว่า
โอ้ เที่ยว
นักท่องเที่ยวคนไทยก็วันหยุดก็จูงลูกจูงหลานจูงแฟนจูงพ่อจูงแม่
ไป มองใกล้ๆเนาะ
ไปเที่ยวทะเล
มันก็บ่ไกลปานใดแต่นี่หาชลบุรีป้าพุ่นรถไฟฟ้าแล่นทั้งพุ่น
อะโธ
โอ้นี่พี่น้องเอ้ย
นั่นคือรถไฟฟ้าแอร์พอร์ตลิงก์
นี่บ่แอร์พอร์ตเนี่ย
นี่แหละแอร์พอร์ตลิงก์ที่มีจุดเริ่มต้นอยู่ที่ สถานีพญาไท
โอ
เชื่อมต่อ BTS แล้วมุ่งหน้าไป
้
ปลายทางสนามบินสุวรรณภูมิ
นี่บ่ไปชัยภูมิก็นั่งสุวรรณภูมิไปนี่เห็นบ่
นี่แหละ เนี่ย
โอ
เกือบ 8สถานีนะที่บาบูจือนะจากพญาไทไปสุวรรณภูมิสะดวกสบาย
้ นี่นี่พี่น้องเอ้ยว่าทางด่วนนี่สะดวกแล้วพูนทางพุ่นแฮงสะดวกกว่าทางด่วนอีก บ่มีรถติดเลยทางนั้นมาโต
เออ บ่กล้าเจ้าทายถนนจังซี่แล้วเจ้ามีหยังอยากเชิญชวนให้คนลาวเรามาเที่ยวเมืองไทยแหน่
มาเด้อพี่น้องเด้อมาเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวของประเทศไทยเพราะว่าถนนเพิ่นหนทางเพิ่นก็สะดวกสบายบ่มี อุปสรรคหยังเลยแล้วก็มีบริการ แท็กซอกแท็กซี่รถไฟฟ้า
อยู่สะดวกสบาย
สะดวกสบายสะดวกสบาย
นักท่องเที่ยวไทยก็อยากไปเที่ยวเมืองลาว
นี่ แม่นัก
คนลาวก็อยากไปเที่ยวเมืองไทยอ๋อ
แบบเที่ยวเมืองไทย
ชื่อว่าประเทศลาวเราก็มีธรรมชาติหลายเลยพี่น้องเชิญชวนให้ไปเที่ยว
แม่น ถ้ามักธรรมชาติหรือว่า คลาสสิกคลาสสิกแน่ต้องประเทศลาว
ประเทศลาวก็เจริญอยู่เด้
ถ้ามักความเจริญมักความเจริญความแบบศรีวิไลก็ต้องมาประเทศไทย
แตกต่างแตกไทย
ใครอยากเห็นทะเลก็ต้องมาประเทศไทย
อ่า
ว่าลาวเฮาบ่มีเด้ลาวมีแต่น้ำตกน้ำตกน้ำตก ว้าวพี่น้องเอ้ยนี่คือถนนของประเทศไทยพี่น้องเอ้ย
นี่คือถนนทางด่วนมุ่งหน้าไปชลบุรี
ป่าทางด่วนเนาะนี่ ทางด่วนหมายเลข7ทาง
หมายเลข7จริงๆแล้วถ้าจะไปชลบุรีบ่ไกลมีหลายเส้นทางเด้บ่ว่าสิเป็นหมายเลข34บางนาตราด
มุ่งหน้าไปชลบุรี แม่นบ่ โอ
เชื่อมต่อไป้ทาง อมตะนครแล้วก็มีเส้นทางที่จะไป
แล้วครับ
อีกหลายเส้นทางบ่ว่าสิเป็นทาง สุขุมวิทสายเก่า
สุวินสายเก่าที่บ่โบอยู่เนาะ
แม่นหมายเลข 3ไปได้
แม่นไปได้เนาะ เออไปได้คือกันเนาะทางนั้น
แล้วก็นี่เป็นอีกหนึ่งเส้นทางที่บาโบเคยมานะแล้วก็มีอีก
ว้าว
หลายเส้นทางนอกจากนั้นที่บาโบได้เกริ่นมา นี่ฝั่งนี้จะออกไปสุวรรณภูมิบ่ไกล
นี่เนาะนี่
สุวรรณภูมิคือสนามบินเด้บ่แม่นจังหวัดร้อยเอ็ดเด้
สนามบินสุวรรณภูมิ <laughs> บ่แม่นร้อยเอ็ดมันมองเขาไปเก็บดอกกระเจียวแม่นบ่
บ่แม่นบ่แม่นอันนี้คือสุวรรณภูมิสนามบินที่
โอ้ นี่
ความยิ่งใหญ่ระดับโลกเด้บ่ไกล
อยากไปจักเทื่ออยู่อยากไปเห็นอยู่ทางบรรยากาศทางใน
มุ่งหน้าไปต่อกับบ่าวไก่อีกเทื่อนึงพี่น้องเอ๋ยจะไปชลบุรี้มื้อนี้ก็ถือว่าเก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งอีกที่
โอ นี่ ถนน
หลังจากที่หลายเดือนบ่าวไก่บ่ได้มาเนี่ย
บ่ได้มาเด้บ่ได้ บ่ได้ไปกับบ่โบหลายเดือนเด้
โอ้ยอยากให้
แต่บ่ได้ไปถ่ายคลิปถนนหนทางก็ หลายเดือนเติบ
มื้อนี้ก็ได้มีโคจรมาพบกันอีกเทื่อนึง
มี แม่น
ก็ย้อนว่าหลานอยากไปเที่ยวทะเล
หลายไปเที่ยวทะเลก่อนสิกลับบ้านเพิ่นว่า
ก่อนสิกลับบ้านนี่ก็เป็นวันหยุดนี่บ่ไก่
วันหยุดมื้อนี้วันอาทิตย์
เจ้าบ่ได้หนีเวียกหนีงานมาบ่
บ่วันอาทิตย์วันหยุด
รายจ่ายแฮ่งหลายรายได้แฮ่งน้อย
ราย ได้แห่งน้อยได้ใจหลายพี่น้องเอ้ย
ถดถอยถดถอยลงก็อดเอาเด้อพี่น้องเด้อ
ป๊าดตัวบ่ไกลสะออนถนนหนทางของประเทศไทย
สะอ้อนนี่มันอิหยัง
ออนซ่อน
มันฟอด
ปลื้ม
ลืมเพราะว่ามี
เออมัก
FC เพิ่นก็ถามเด้ ถามว่าสะอ้อนนี่มันอิหยังว่าซั่น
โอ้สะออนคือปลื้ม ปลื้ม
สะอ้อน
ประทับใจ ออนซ่อนโอ้ยหลายเลย
สะอ้อนว่าหรือว่าอัศจรรย์ใจนี่แหละพี่น้องพามานั่งเบิ่งป๊าดพุ่นน่ะสองชั้น
อัศจรรย์ใจ จะเป็นสะดวกสบายเนาะพุ่น
โอเคสองชั้น
นี่ นี่สองชั้นสามชั้นนี่ถนนสองชั้นเด้อนี่เด้อพี่น้องเด้อโอ้โห
โอ้ จุดนี้แหละคือจุดที่จะมุ่งหน้าไปสุวรรณภูมินี่บ่ไกล
แม่นบ่
แม่นถูกต้องที่สุด้
โอ นี่นี่ ว้าว
ทางซ้ายก็เป็นโกดัง
โกดังสินค้าเนาะ
สินค้าส่งออก
ส่งออกปาดโต นี่แหละมันสะดวกสบายจังซี่แหละการขนส่งสินค้าเนาะถนนหนทางเพิ่น
อืม บ่ไกลได้จักนาทีแล้ว อีกจักหน่อยอีกจักหน่อยบ่าวไก่
แม่น
เป้าหมายของเราก็คือว่าอยากจะนำเสนอการเชื่อมต่อของถนนที่
นำเสนอแก แม่น
เชื่อมต่อกันจังไดมุ่งหน้าไปไส
แม่นพี่น้องเอ้ย
บ่าวไก่
เบิ่งจะว่าจักเลนถนนเพิ่นเนาะทางในนี่ก็4 8เลน
8เลน
ทางนอก10 12เลนพี่น้องเอ้ย
เลนเอ้า
อุ
ถ่ายไป้บ่าวไก่นักช่างภาพเป็นกับปวดแข้งปวดมือพี่น้องเอ้ย
ย แม่น
เสียเพิ่นอำลาพาจากพี่น้องอีกทีหนึงพบกันในคลิปต่อไปอีก
แม่นพี่น้องเอ้ย
ต่อจากนี้บ่าวไก่สิไปไสโปรดติดตามต่อภาพยนตร์ไป
ครับ ว่าเฮาสองคนสิพาเลาะไปทางใดมื้อนี้
แม่นแล้ว
พาไปตากแดดทางใดอีกเนาะมื้อนี้เนาะ
ไปตากแดดตัวดำทั้งไหน
แม่นพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้เฮาสองคนเฮาก็
สิขอตัวลาไปแล้วพี่น้อง
ขอตัวลาไปแล้วพี่นี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเฮาสองคน
บ่าวไก่และบ่าวบูทั้งในเด้อพี่น้อง
แม่นพี่น้องเอ้ย
บ่าวไก่โดยการบ่กดข้ามโฆษณากันแล้วกัน
ครับสำหรับคลิปนี้เฮาสองคนก็สิลาไปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
ไปแล้ว
ไปแล้วสบายด
สบายดีพี่น้องสวัสดีครับ
ี สวัสดีครับ
บ๊ายบาย